ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึง สิบ สถานที่เที่ยวในชุมพรนะฮะ หนึ่งจุดชมวิวเขามัดซี จุดชมวิวเขามัดซี จุดชมวิวสวยๆที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวจังหวัดชุมพร เพียงขึ้นเขามาแค่หนึ่งกิโลเมตร ก็จะได้พบกับความสวยงามของทะเลชุมพร ชุมชนปากน้ำชุมพร ความสวยงามของชายหาดพาราดอน ในแบบสามร้อยหกสิบองศา ด้านบนเขามัดซียังเป็นที่ตั้งของรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์ อเวโลกิเตศวรปางมหาราชลีลา อีกด้วย ใครที่อยากชมวิวสวยๆและมองเห็นชุมพร ให้แบบ unseen ต้องมาที่นี่จุดชมวิวเขามัดซี สอง หาดทุ่งวัวแล่น หาดทรายสีขาวที่ทอดยาวเคียงคู่กับทะเล สวยน้ำใสแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติใต้ท้องทะเลที่สวยงาม เหมาะแก่การดำน้ำและเล่นน้ำคลายร้อนเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งที่หาดทุ่งวัวแล่นแห่งนี้ยังมีความเงียบสงบ คนไม่พลุกพล่านเหมาะการเหมาะการแก้ท่องเที่ยวแบบชิลๆได้เป็นอย่างดี สาม สันทรายบางเบิด สันทรายยักษ์ที่มีพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่สูงรวม ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร และยาวประมาณ สิบ กิโลเมตร ทอดตัวยาวย้อมขนานไปตามแนวชายหาดบางเบิด ในพื้นที่รอยต่อของสองจังหวัดสองภาคคือประจวบภาคกลาง และชุมพรภาคใต้ สันทรายนี้เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างจึงก่อให้เกิดสันทรายได้ สี่ เขาดินสอ สถานที่ดู สถานที่ดู ดูเหยี่ยวอพยพที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่นี่มีวิวทัศน์ที่สวยงามและสามารถมองเห็นทะเลได้อย่างชัดเจน เหยี่ยวอพยพส่วนใหญ่นั้นมาจากทางตอนเหนือของโลกแถบประเทศรัสเซีย มองโกเลีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น เนื่องจากในช่วงเดือนกันยายนของทางนั้น นั้นอากาศเริ่มหนาวเย็นส่งผลให้เหยี่ยวขาดแคลนอาหารจึงทำการอพยพมาทางซีกโลกใต้ ซึ่งมีอากาศอบอุ่นและมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการชมเหยี่ยวอพยพบนเขาดินสอคือช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ห้า อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร แหล่งท่องเที่ยวกลางทะเล แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามของจังหวัดชุมพรเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทะเลและชอบดำน้ำดูความสวยงามของปะการัง มีเกาะเรียงรายมากกว่า สี่สิบ เกาะ แต่ละเกาะล้วนเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติ แต่ที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวจะมีเกาะงามใหญ่ เกาะงามน้อย เกาะทะลุ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะทะเลชุมพรอีกมากมาย อาทิเกาะมาตา เกาะลังกาจิว เกาะลาก เกาะลากแรดหรือเกาะอีแรด เกาะละวะ เกาะมะพร้าว เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน เป็นต้น หก เกาะพิทักษ์ เกาะเล็กๆที่มีการสร้างถนนทางเดินตัวหนอนรอบเกาะนักท่องเที่ยวสามารถชมวิถีชีวิตชาวประมง ชมกรมชมกรรมวิธีการเผามะพร้าวและชมวิวรอบๆเกาะได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเกาะพิทักษ์ส่วนใหญ่จะมีสภาพบ้านเรือนเป็นไม้ใต้ทุนสูง ส่วนใหญ่จะปลูกบ้านอยู่ชายเกาะและกระจายตามเกาะบ้างเล็กน้อย ทางด้านทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของชุมชนจะลดไปถึงทิศใต้ เนื่องจากภูเขาด้านตะวันออกช่วยบังลมพายุได้ดี หากอยากเล่นน้ำชายหาดต้องไปทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งจะมีชายหาดและบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง เจ็ด หาดทรายรี สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองชุมพร เป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดชุมพร นอกจากมีแนวชายหาดที่ทอดยาวไปตามโค้งอ่าวอย่างสวยงาม เหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญสะดวกสบายเรื่องที่พักและร้านอาหารอีกด้วย แปด ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นที่ตั้งอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งหาดทรายรีเป็นสถานที่ ซึ่งหาดทรายรีเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์ศาลเสด็จในกรม ตั้งเด่นอยู่บนเนินเขาทางทิศทิศเหนือของหาดทรายรี สามารถขับรถยนต์ขึ้นไปถึงได้ ตัวศาลอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วง จำลองที่หันหน้าออกสู่ทะเลจึงเป็นจุดที่มองเห็นวิวทัศน์ของหาดทรายรีได้ชัดเจนตลอดเวิ้งอ่าว เก้า วัดแก้วประเสริฐ เป็นที่ตั้งอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งหาดทรายรีเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์ศาลเสด็จในกรม ตั้งเด่นอยู่บนเนินเขาทางทิศเหนือของหาดทรายรี สามารถขับรถยนต์ไปถึงได้ ตัวศาลอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วง จำลองที่หันหน้าออกสู่ทะเล จึงเป็นจุดที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ของหาดทรายรีได้ชัดเจนตลอดเวิ้งอ่าว วัดแห่งนี้สร้างขึ้นโดยหลวงพ่อจง เจ้าอาวาสของวัดได้สร้างสิ่งก่อสร้างแบบไทยและจีนที่สวยงามมากมาย ให้ผู้คนได้มาสักการะได้แก่พระนาคปกเก้าเศียร สูง เก้าจุดเก้าเก้า เมตร และพระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลใต้สูง เก้าจุดเก้าเก้า เมตร นอกจากนี้ยังมีโบสถ์สีทอง รูปปั้นพระอรหันต์ไทยและจีน รูปปั้นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และสิ่งเคารพอีกมากมาย รวมทั้งพิพิธภัณฑ์ของโบราณให้ได้ชมความสวยงามของศิลปะอีกด้วย สิบ วัดพระธาตุสวี พระบรมธาตุสวีมีลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรมเลียนแบบพระบรมธาตุเจดีย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาและได้มีการบูรณะซ่อมแซมหลายครั้ง ปัจจุบันพระบรมธาตุสวีมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมสองชั้น ฐานชั้นล่างกว้าง แปดจุดห้าศูนย์ เมตร ประดับด้วยซุ้มรูปช้างโพธิสัตว์และขานาคเสมือนค้ำเจดีย์ไว้ด้านละสามซุ้ม มีความสวยงามเหมาะแก่การมาเที่ยวชมและกราบสักการะเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอจบคลิป สิบ สถานที่เที่ยวในชุมพรไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ